สวัสดีครับพบกันอีกคลิปนะครับวันนี้ จะมา ชี้ตำหนิตำหนิจุดตายให้ดูนะครับเหรียญไข่นะครับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับที่สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับอันนี้จะสร้างอย่างละหมื่นเหรียญ นะครับจะมีรูปไข่เนี่ยจะมีเป็นเนื้อทองแดง กะไหลทองอย่างเดียวนะครับผมแต่จะมีด้านหลังเนี่ยจะมีสองแบบก็คือหลังหลวงพ่อเปลืองกับ เนี่ยฮะหน้าหลวงพ่อเงินหลัง กรมหลวงชุมพรนะครับเสด็จเตี่ยนะครับสร้างสองพันปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือเรียกสั้นๆว่าปี หนึ่งห้า นะครับ ทีนี้ เหรียญหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงชุมพรเนี่ย จะแยกเป็นสองบล็อกก็คือมีบล็อกนี้ซึ่งเล่นเป็นบล็อกนิยมก็คือบล็อกรอแตกก็คือคำว่าพรเนี่ยครับรอเรือแตก นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นะครับเนี่ยฮะกรมหลวงชุมพรนะครับอ่าผมซูมนะอ่าได้ครับ นี่ รอเรือครับของคำว่าพรนะครับรอแตกเป็นที่มาของบล็อกรอแตกบล็อกรอขีดนะครับ ก็จะก็จะเล่นหาบล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับอีกบล็อกหนึ่งจะเป็นตาขีดเป็นคนละบล็อกกันหน้าก็อีกบล็อกหนึ่งหลังก็อีกบล็อกหนึ่งจะเรียกว่าบล็อกตาขีด นะวันนี้ผมไม่มีมาให้ดูนะครับแต่ว่าเราเล่นบล็อกนิยมไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าบล็อกนี้ยังไงก็ขายได้แพงกว่าสภาพนี้ก็ขายกันอยู่ สองหมื่น ปลายๆ สามหมื่น ต้นๆอยู่แล้วนะครับกระไหล่เต็มๆแบบนี้นะฮะส่วนหลวงพ่อเปลืองนะครับหลวงพ่อเงิน ด้านหน้าหลวงพ่อเงินด้านหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับมีบล็อกเดียวนะครับ เล่นง่ายสภาพนี้ราคาสวยแชมป์ๆก็หมื่นปลายๆจนถึง สองหมื่น แล้วก็สภาพกลางๆก็หมื่นต้นๆ แปดเก้าพัน ก็ก็ซื้อขายเป็นเหรียญที่เดินสนามเจอซื้อขายได้บ่อยๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาชี้ตำหนิจุดตายให้ดูนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันที่เหรียญนี้ก่อนเลยก็ได้ครับเหรียญหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับผม หลวงพ่อเปลืองก็เป็นผู้จัดสร้างนะครับทั้งทั้งรุ่นเลยนะครับรุ่นของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับเป็นเจ้าอาวาสในยุคนั้นนะครับ ก็สร้าง ที่ทราบๆกันอยู่ก็คือมีรูปหล่อ รูปหล่อก็มีสี่พิมพ์คอแอลมือจุดมือนับแบงค์มือเลขแปดนะครับรองลงมาก็เป็นเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กแล้วก็มีเหรียญขวัญถุงขวัญถุงก็เคยชี้ตำหนิให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็มีเหรียญรูปไข่นะครับก็จะเป็นรูปไข่ ด้านหน้าหลวงพ่อเงินหลังพ่อเปลืองด้านหน้าหลวงพ่อเงินหลัง เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูเวลาผมได้เหรียญมานะครับ ด้วยความที่เป็นพระปั๊มนะครับ ก็ธรรมดาฮะพระปั๊มก็จะคมชัดตึง นี่ นะครับขอบตัด นี่หลังตึงไม่มีเม็ดผดนะครับนี่ อ่า ขั้นแรกดูห่วงก่อนเลยครับ ห่วงก็จะเหมือนจอบเล็กที่เคยสอนไปนะครับ จะเป็นเหมือนนึกสภาพเวลา เวลาปั๊มแล้วแล้วเจาะนะครับ เขาก็จะเจาะปุ๊บออกไปมันก็จะมีมีปิ้นปิ้นออกมานะครับ เห็นไหมฮะ จะมีปิ้นปิ้นออกมา นี่ นะครับ เป็นทั้ง เป็นทั้งรุ่นทุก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 เหรียญที่เป็นปี สองพันห้าร้อย จะปิ้นแบบนี้หมดทุกรุ่นนะครับ ทั้งจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญรูปไข่เห็นไหมฮะ ปั๊มแล้วเจาะเจาะพร้อมตัดนะครับ ตัดตัดขอบแล้วก็เจาะพร้อมกันมันก็จะปิ้น แล้วมันก็จะปิ้นในลักษณะเดียวกัน หมดทุกเหรียญนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมมาเจาะลึกรายละเอียดของหลังหลวงพ่อเปลืองก่อนนะฮะ อันนี้ก็ซื้อ หมื่นสองพัน ขาย หมื่นสามพัน เดินสนามได้อยู่แล้วครับ ซื้อ หมื่นห้าพัน ขาย หมื่นหกพัน ซื้อ เก้าพัน ขาย หมื่น ซื้อ เก้าพัน ขาย เก้าพันห้าร้อย มันมันมีกำไรในตัวอยู่แล้ว นี่ นะครับ ขั้นแรกเวลาผมดูนะฮะด้านหน้าด้านหน้าผมจะชอบดูใต้ฐานหลวงพ่อเนี่ยฮะ จะเป็นเสี้ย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 นวิ่งลงมาหา หาเส้นฐานเนี่ยนะครับ จะเป็นเสี้ยนวิ่งลงมาคมๆเลยครับ พวกเม็ดตาหน้าตาก็ได้ก็ต้องดูฮะนี่ เดี๋ยวผมจัดไฟนิดนึงโอเค นี่ฮะดูหน้าหลวงพ่อก่อนก็ได้ครับ นี่เม็ดตาเป็นเม็ดตาเลยครับ เห็นไหมฮะคล้ายๆเหรียญขวัญถุงเลยครับหน้าจะหน้าหน้าคล้ายๆกันหน้าเดียวกัน นะครับนี่เห็นเม็ดตาไหมฮะเม็ดตาจะคมชัดมาก นี่ฮะ คมมากครับเม็ดตา แล้วก็เม็ดไข่ปลารอบๆนะครับดูเม็ดไข่ปลารอบๆนี่ฮะจะคมมาก ผมเคยผมบอกเป็นประจำเลยจะเหมือน ปั้นกลมๆแล้วเอามาแปะไว้เลยฮะ คมมากฮะนี่ฮะ นี่ นี่ฮะ อ่าแล้วที่ที่ผมชอบดูคือพื้นเหรียญพื้นเหรียญด้านด้านหัวไหล่ซ้ายของหลวงพ่อนะฮะซ้ายมือเราเนี่ยฮะ อ่าหัวไหล่ขวาของหลวงพ่อด้านซ้ายมือเรานะฮะนี่ฮะจะเห็นเส้น เส้นขนแมววิ่งวิ่งฟุ้งๆไปมาเนี่ยฮะเส้นจะเป็นลักษณะนี้ตลอดเลยครับเหมือนกันหมด นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะจะเป็นเส้นแผ่วๆเห็นไหมฮะของเก๊อันนี้ยังไม่ติดนะฮะ นี่ฮะเส้นแผ่วๆวิ่งเนี่ยครับ นี่ อ่า นี่ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ อ่าส่วนสังคติก็จะคมตึง นี่ อ่าจีวรจีวรนี้ก็สำคัญครับจีวรส่วนนี้นะครับก็จะคมนะครับ คมคมคมมาก ผมให้ดูนะฮะเอียงซ้ายให้ดูนี่ฮะ นี่ฮะจะเห็นความคมของสังคติแล้วก็จีวร นะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูคือใต้ฐานนี่ฮะ ใต้ฐานจะมีเส้นขนแมวเล็กๆเล็กๆละเอียดละเอียดวิ่งลงมาครับวิ่ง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 ลงมาเลยครับ อ่า ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ วิ่งลงมาหานี่ฮะ เป็นเส้นเล็กๆเล็กๆละเอียดมากครับ นี่ฮะ นี่ ส่วนตัวหนังสือก็เป็นปกติครับคมชัดเป็นแท่ง เหมือนเหมือนพิมพ์อื่นๆเลยครับ เนี่ย คมมากครับแล้วก็สูงขึ้นมา ของเก๊มันจะตื้นกว่านี้เยอะครับ แล้วก็เบลอๆมันจะไม่เป็นไม่เป็นตัวแท่งๆแบบนี้ฮะ นี่ อ่าสุดท้ายก็มาดูข้างหลังนะครับด้านหลังก็ อ่ามันจะตึงเห็นไหมฮะจะไม่มีเม็ดผดเม็ดกากอะไรครับดูหูเหรียญนะครับหูเหรียญนี่ดู ในใน ของหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยสิบห้าหูเหรียญส่วนใหญ่นะครับ ทั้งหมดจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับหูเหรียญจะปิ้นๆออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอยจิกตรงนี้ฮะมีทุกเหรียญนี่ฮะรอยจิกข้างหูเหรียญตรงนี้มีทุกเหรียญนะครับ รอยจิกตรงนี้มีทุกเหรียญนะครับ อ่าดูรอยจิกคมๆฮะ นี่ฮะรอยจิกตรงนี้มีทุกเหรียญนะครับ แล้วก็ความที่เขาตัดจากหน้าไปหลังนะฮะจะเห็นว่ามันจะปิ้นบางๆตรงนี้ เนี่ยครับด้านบนเนี่ยฮะมันจะปลิ้นบางๆ ปลิ้นบางๆอ่าดูนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเห็นรอยปิ้นบางๆออกมาเป็นปีกออกมานะฮะ อ่า นี่ฮะ ซูมเยอะไป นี่ครับมันจะปิ้นเป็นบางๆออกมาทุกเหรียญครับ นี่นะฮะ อ่าตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะครับพระครูพิบูลธรรมเวชตัวหนังสือก็จะคมๆนี่ฮะ ก็จะมีเป็นเส้นเหมือนเป็นเส้นรัศมีออกไปหาขอบเหรียญนะครับ อ่า เหรียญพวกนี้มีเก๊เหมือนกันครับแต่ว่าฝีมือยังยังห่างครับถ้าได้เห็นของแท้หรือซื้อของแท้ไปดูสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่าจะแยกออกได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ค่อยแพงมากเพราะฉะนั้นเก๊ฝีมือดีๆจะยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่เก๊ก็เยอะอยู่ครับผมแล้วก็มีย้อนยุคด้วยนะครับต้องดูดีๆนะครับ นี่ฮะ ดูตัวหนังสือครับนี่ อ่าแล้วก็เรามาดูขอบตัดนะครับ ทีนี้ขอบตัดเนี่ยครับผมจะจำ ฝั่งขวามือนี่นะฮะนี่ที่เป็นตรงกับหัวไหล่หลวงพ่อนะหัวลอดหัวหัวไหล่หลวงพ่อด้านขวานะครับ ตรงมาเลยนะครับนี่ฮะเราจะเจอขอบตัด เราจะเจอขอบตัดชุดนี้ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับชุดนี้เลยครับ เนี่ยฮะแคปไว้ดูได้เลยครับ เนี่ยฮะจะเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยครับถ้ามีขอบตัดอันนี้แท้เลยนะครับชุดนี้ฮะจำชุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยฮะตัดชิ่งชิ่งชิ่งตรงนี้นะครับมันจะตรงกับหัวไหล่ตรงกับแถวแถวใบหูหลวงพ่อเลยนะครับ เนี่ยฮะชัดนะฮะ นี่ นี่ฮะเป็นขอบตัดชุดนี้เลยครับ นี่ฮะอย่างนี้แท้เลยนะครับผม จำแค่ตรงนี้เองนะครับเป็นเหรียญที่ดูง่ายแล้วก็ซื้อขายกันได้ไวๆเลยครับ เนี่ยฮะกระไหล่บางๆแบบกระไหล่ทองเต็มๆแบบนี้ก็อยู่ในเรทหมื่นปลายๆถึง สองหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อไปเป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหมือนกันนะครับเป็นรูปไข่หลวงพ่อเงิน ด้านหลังเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมรอเรือแตกอย่างที่บอกครับรอเรือแตกคือคำว่าพรตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะรอเรือเขาจะแตกขึ้นไปจนถึง อ่าถึงใต้ยศของของเสด็จเตี่ยเลยนะครับผมด้านหน้าก็ดูเหมือนกันนะฮะดูเม็ดตาดูหน้าหลวงพ่อนะครับเม็ดคมไข่ปลาคมทุกอย่างอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันครับ อ่าฮะแล้วก็ดูเส้นเส้นด้านข้างเหรียญก็เหมือนกันนะฮะด้าน ด้านพื้นว่างๆซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ จะมีเส้นคมๆวิ่งในพื้นเหรียญครับผมนี่ อ่าจะคล้ายๆหลวงพ่อเปลืองเลยครับ อ่าฮะ นี่ นะครับแล้วก็ดูเขี้ยวด้านในตรงนี้นะครับมีทุกเหรียญเหมือนกันครับ เป็นเขี้ยวคมๆด้านในตรงนี้นะครับมีทุกเหรียญครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ฮะเขี้ยวนี้คมมากครับผม เป็นรอยแตกในบล็อกนะครับคมๆแล้วก็ดูใต้ฐานหลวงพ่อนะฮะ นี่ฮะใต้ฐานหลวงพ่อเนี่ยครับ มีเส้นแตกคมๆลงมาหาเส้นพื้นเส้นอาสนะเนี่ยครับจะมีเส้นแตกคมๆลงมานะฮะ ผมจะพลิกให้ดู นี่ฮะ อ่าเป็นเส้นขนแมวคมๆมาให้เห็นไหมฮะ เส้นพวกนี้สำคัญมากครับ นี่เห็นไหมฮะ คมมากครับเส้นตรงนี้ คำว่าหลวงพ่อเงินก็คมชัดเช่นเดียวกันกับเหรียญ หลังหลวงพ่อเปลืองเลยครับ อ่าต่อไปไปดูข้างหลังครับผม ด้านหลังก็จะคล้ายๆ กันนะครับก็คือผิวเรียบตึงนะครับมีเส้นขนแมวบ้างบางๆนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้ดู อ่าไม่ได้ใช้ดูเป็นจุดจุดดูอะไรมากมายนะครับ อ่าก็ดูหูเหรียญเหมือนเดิมนะครับหูเหรียญก็ จะปลิ้นๆออกมาแล้วก็ด้านบนเหมือนกันครับ ด้านบนก็จะมีเนื้อ เนื้อปิ้นออกมาเห็นไหมฮะ นี่ครับด้านบนก็จะมีเนื้อปลิ้นออกมา ตัดจากหน้าไปหลังก็จะมีเนื้อปิ้นออกมาเป็นฉากๆนะครับบางๆ อ่าสุดท้ายนะครับจุดจุดที่ผมดูนะครับคือใต้นี้ฮะ อ่าผมลองซูมดูนะครับ นี่ฮะ ใต้ขอบตั้งๆเนี่ยครับที่เป็น เป็นยศของเสด็จเตี่ยนะครับจะมีเส้นวิ่งชึบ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 ขึ้นไปนะครับเป็นเหมือนรอยตัดด้านข้างอีกทีนะครับ นี่ฮะตรงแถวแถวชอช้างมอม้าเนี่ยฮะจะเป็นเส้นขึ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 ้นไปเลยครับ ผมลองส่องให้ดูครับ นี่ฮะ จำรอยตรงนี้ให้ดีครับ นี่ฮะ ตรงชอช้างเนี่ยครับเห็นไหมครับ นิ้วเบา อ่าเนี่ยฮะเป็น ขอบนี้ก็ใช้ดู ได้นะครับผม อ่าส่วนล้อแตกก็จะคมๆครับอันนี้ของเก๊มีอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว นะครับผม อ่าสุดท้ายก็มาดูขอบตัด ขอบตัดก็ตำแหน่งคล้ายๆกันครับของหลวงพ่อเปลืองอยู่ประมาณใบหูกับหัวไหล่นี่นะครับจะเป็นสามจะเป็นสามขีดอยู่ตรงนี้ ของกรมหลวงจะอยู่นี่ครับชุดนี้เลยครับเป็นขอบสตางค์เลยฮะอยู่คล้ายแถวแถวเหนือหัวเข่ากับระหว่างต้นแขนนะฮะอยู่ประมาณแถวแถวนี้ เห็นไหมฮะ จะเป็นขอบสตางค์เลยครับชุดนี้ นี่ฮะ นี่ฮะชุดนี้ฮะตัดเป็นรอยขอบสตางค์เลยครับ แคปไปดูได้เลยครับนี่ฮะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ เหนือหัวเข่าไปนะครับอยู่แถวแถว หัวข้อศอกของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ จะเป็นชุดนี้เลยครับที่เอาไว้ดูเป็นประจำฮะเป็นชุดตัดหยาบๆชุดนี้เลย นะครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ในโฟกัส แป๊บนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ นี่ครับตัดหยาบๆชุดนี้เลยครับแท้เลย นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างมีราคานะครับ เนี่ยฮะชุดนี้แหละครับ เนี่ยแคปไว้เอาไว้เทียบได้เลยครับ แล้วตัดเต็มใบครับ นี่ฮะ อ่า นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงสร้างอย่างละหมื่นเหรียญนะครับผม อ่าราคาเล่นหาก็สภาพนี้ก็ สองหมื่นไปปลายเกือบเกือบสามหมื่นนะ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด สวยๆพลิกๆจริงๆเลยก็มี สามหมื่น ก็เคยขายนะครับแต่ว่าอยู่ที่สภาพนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้กรมหลวงเนี่ยครับมีสองบล็อกก็จริงแล้วก็มี เนื้อทองแดงรมดำด้วยนะครับอันนั้นก็สร้างอันนั้นสร้างสร้างน้อยกว่านะครับแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ รมดำก็จะเล่นเล่นถูกกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าหา ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดแล้วก็ รมดำเนี่ยบางที รมดำใหม่รมดำอะไรก็เลยทำให้ราคาไม่ค่อยไปนะครับส่วนกระไหลทองเนี่ยครับอย่างว่านะครับพอมีเป็นทองคำปุ๊บมันก็ราคาดีกว่าอยู่แล้วครับผมขายได้นะฮะเนี่ยเดินในสนามบางทีเจอหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยพวกนี้ครับทำกำไรได้เลยนะฮะบางทีซื้อหมื่นห้าขายสองหมื่นซื้อสองหมื่นขายสองหมื่นสองมัน เหรียญพวกนี้เดินสนามทำกำไรได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าเขียนว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ โอเค ด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันแต่เขาคนละบล็อกกันนะครับ นี่ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับ